บทภาวนาขณะกำลังเดินทางไปวัด บทภาวนาบทนี้เป็นบทภาวนาเพื่อให้มีสติเกิดปัญญา น้อมพิจารณาสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา และพิจารณาความเป็นไปในแต่ละชีวิตของแต่ละคนในโลกนี้ รวมทั้งตัวเราให้เห็นตามความเป็นจริง รู้กายรู้ใจ ต่างคนต่างไป แสวงหาต่างกัน หาสุขนอกกาย อยากได้เร็วพลัน แบกธาตุแบกขันธ์ แสวงหากันไป สุขแท้สุขเทียม เผาไหม้ใจเกรียม หิวโหยเรียกหา หลงโลกมายา หลงบ้ากันไป ไม่รู้จักพอ ก่อกรรมทำชั่ว หลงเห็นแก่ตัว ใจมัวหมองหม่น ทนทุกขเวทนา วิ่งหาจนตาย ตัวกูของกู มีอยู่มากมาย ดิ้นรนให้ได้ หามาทำไม ได้มามีสุข หมดสนุกทุกข์พลัน เวียนว่ายตายกัน วันวันแค่นี้ รู้กายรู้ใจ ธาตุขันธ์อาศัย สมบัตินอกกาย หลงโลกมานาน สังขารปรุงแต่ง ยื้อแย่งแข่งดี อยากได้อยากมี อยากดีอยากเป็น อยากรู้อยากเห็น เป็นอยู่แค่นี้ ไม่พ้นสักที โลกีวิสัย เกิดแก่ตายไป เป็นทาสตัณหา นึกนึกน่าขำ หลงกำไว้แน่น คิดว่าแก่นสาร ถูกมารบังตา พาให้วุ่นวาย